ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บางแสนนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวสะพานใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปอ่าเป็นเขาเรียกเป็นงานกาชาดนะคะ ของชลบุรีก็คือ พุทธสิงห์ดำกาชาดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะข้ามไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่างานเขาใหญ่แล้วก็ อ่าของเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อืม นี่นะคะ งานพุทธสิงห์เอ้ยพุทธสิงห์ไม่ใช่พุทธสิงห์ดำนะคะ พุทธสิงห์งานกาชาดชลบุรีนะคะ เป็นงานประจำปีของเขาเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขามีงานและมีของเยอะมากขนาดไหนนะคะ อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทำอะไรครับ นี่นะคะ เข้ามาภายในงานนะคะ ตอนนี้งานนี้ก็จะอยู่ตรงหน้า อ่า น่าจะเป็นศาลากลางนะคะ อ๋อ เป็นเด็กด้วยไดโนเสาร์เด็กด้วย มีของแจกฟรีด้วยนะคะโลตัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาเลย โอเค สาวน้อยตก มีช่างภาพด้วยนะคะ
วาดภาพเหมือน
ยาวมากเลยนะคะ คนก็จะเยอะตรงอ่าไก่นะคะ ไก่แซ่บ
ป้ายกระแดงร้อนตลอด TikTok ดังไม่เคยเห็นเหรอ
เดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินไปไปหาเขา มานี้นะคะสำหรับงานนะคะ งานพระพุทธเจ อ่าอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ของเยอะมากนะคะ ของแบบเยอะมากนะคะ ก็คืองานใหญ่มากพื้นที่ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย